ค่ะและสำหรับห้องแรกนะคะ ที่อาจารย์พาเรามาชมนะคะ ก็จะเป็นห้องนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะ เป็นห้องที่ทำกิจกรรมอะไรคะ
คืออยากจะบอกว่าทุกกิจกรรมที่ ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีห้องนี้อยู่เบื้องหลัง
ยังไงครับอาจารย์
ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ทุกกิจกรรมเลย
ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
กีฬาสีก็ดี งานวันพ่องานวันแม่ต่างๆ
ไม่ว่า แม้กระทั่ง การประกวดโครงงานหรืออะไรระดับประเทศเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะมีทีมสร้างสื่อ
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะที่มีคุณภาพมาก ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เราได้รับเกียรติจากกรุงเทพใต้ให้เป็นตัวแทนในการเชียร์กีฬากรุงเทพมหานครค่ะ
อืม ครับอาจารย์
เด็กๆพวกนี้ก็จะเป็นคนสร้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน
ครับ
โดยเขาเป็นพวกที่เป็นจิตอาสาคือทำงานอยู่เบื้องหลัง
อืม
โดยที่ไม่มีใครทราบว่าเขาเนี่ยได้ทุ่มเทขนาดไหน
ครับ
บางทีก็อยู่กันดึกดึกดื่นดื่น
อ
อื
ื
แถมยัง
ม
ม
เป็นที่พึ่งของชุมชนด้วย
ครับ
นั่นก็คือเวลาชุมชนมีงานอะไรที่ต้องการป้ายเร่งด่วนหรือว่าการ
ค่ะ
เดินประชาสัมพันธ์อะไรก็จะมาขอความร่วมมือให้โรงเรียนเนี่ยค่ะช่วยเขียนป้ายให้อะไรให้เด็กๆพวกนี้ก็จะทำด้วยความเต็มใจ
ครับ อืม
อ
ครับ
นะคะ
ืมค่ะ
เอาละครับเริ่มอยากรู้แล้วครับว่า
ค่ะ อ่า
สำหรับห้องที่จัดแสดงนิทรรศการผลงานศิลปะของโรงเรียนนี้
ค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหนตามเรามาเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เป็นยังไงกันนะที่นี่นะฮะโอ้โห
นี่เลย
โอ้
ฝีมือดีมากเลยนะคะลงเส้นนี่แม่นยำมาก
ใช่ครับ ถูกต้องสวยงามมากครับ
ค่ะ คุณครูคะตรงนี้เนี่ยน้องๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่อะคะ
ตอนนี้เราได้เป็นตัวแทนของกรุงเทพใต้ในการเป็นกองเชียร์ที่จะไปแข่งขันในกีฬา
อืม
กรุงเทพมหานคร
อ
ครับ
นะคะ
ืม
พอดีเด็กๆพวกนี้ค่ะเขาก็ถนัดงานอย่างนี้อยู่แล้วคือพอทำแล้วเกิดสมาธิ
ครับ อืม
เด็กๆพวกนี้นอกจากจะได้เรื่องศิลปะโดยมีคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีเพราะคุณครูศิลปะท่านนี้คุณครูสมยศเนี่ยค่ะจะอยู่ค่ำๆมืดๆพร้อมที่จะให้ความรู้กับเด็กนะคะแล้วเด็กๆก็ยังเกิดสมาธิเรามีเด็กเก่ง
ครับ
หลายคนค่ะอยู่ตรงนี้เรียนก็เก่งแล้วกิจกรรมก็เก่งค่ะ
อืม ครับแอบ
ค่ะ
อืม
ได้ยินมาด้วยบอกว่าน้องๆในชมรมศิลปะแห่งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
อ๋อได้รับคัดเลือกจากกรุงเทพมหานครให้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ อืม อ๋อจริงเห
ค่ะ
ค่ะค่ะ
รอครับ แล้วซึ่งอาจารย์บอกว่านั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
มิ้นกับนกมาหาคุณครู
น้องมีนน้องนก
เย
หน่อยลูก
มาหน่อยฮะมาหน่อยครับลุกขึ้
เนี่ยค่ะ
้
นมาครับ
มิ้นกับนกค่ะ
สวัสดีครับน้องมีนน้องนกครับมาตรงกลางหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะมาด้านนี้หน่อยค่ะเร็วค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณ เวงวิรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
น้องนกค่ะ
น้องนกนะฮะอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธินีจันทสอนชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
น้องมิ้น
อืม
ค่ะน้องนกกับน้องมิ้นมีโครงการที่จะไปต่างประเทศยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ คือว่าหนูได้เป็นตัวแทนนักเรียนของกรุงเทพมหานครนะคะ ไปแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกับเมืองไอจิประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แล้วกำลังจะได้ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ เดินทางใกล้ๆนี้แล้วค่ะ
เดือนไหนคะเดือนไหน
เดือนตุลานี้ค่ะ
ตุลาคมอีกไม่กี่เดือนแล้วนับเวลาไป
เราเข้าไปสมัครยังไงบ้างคะเอาผลงานศิลปะไปโชว์เขาไหมคะหรือยังไง
ใช่ค่ะ ก็ทางด้านศิลปะแล้วก็นาฏศิลป์ไทยดนตรีหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม
โอ้นี่เป็นทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
ใช่อ่ะอีกหนึ่งคนละครับเราไปประเทศไหนคะ
ไปไอจิประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นปีที่แล้ว
อ่า อ๋อคนนี้ไปมาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ช่วยบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยว่าสนุกไหมยังไง
อ๋อ ครับ
สนุกมากค่ะก็ โครงการนี้ก็แบบพาไปดูโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเด็กโรงเรียนเด็กที่ญี่ปุ่นก็น่ารักมากเลย
ครับ
อืม
บ้านเมืองก็สะอาดอะไรเงี้ยค่ะมีกิจกรรมอะไรหลายอย่าง
แล้วอย่างในเรื่องศิลปะนี่มีเหมือนเราไหมคะ
อ๋อก็มีค่ะก็ อย่างนี้เขาก็จะมีภาพวาด
ครับ
แต่ว่าลายก็จะไม่ได้เหมือนเราอะไรเงี้ยค่ะก็
อ๋
อ๋
จะแตกต่างไปจากเราอยู่
อ
อค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอยากจะไปชมผลงานศิลปะเพิ่มมากขึ้นแล้วแหละที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าคุณครูห้องนี้
อืม
คุณครูเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่มีจิตวิญญาณเกี่ยว
ก็เก่งมากเหมือนกัน โอ้โห
อื
กับเรื่องศิลปะที่
ม
ผมต้องไปขอซึมซับจิตวิญญาณของคุณครูที่ห้องนี้หน่อยแล้วกันครับตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
แท้จริง ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับพาเดินกันมาข้างในก็พบกับหนุ่มหล่อนะครับในห้องที่แสดงผลงานศิลปะแน่นอนครับเห็นบอกว่าเป็นอาจารย์ที่ดูแลน้องๆด้วยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ รบกวนให้อาจารย์แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
อ๋อครับผมชื่อสมยศนะครับสมยศจิตธรรมนะครับครูสอนศิลปะนะครับผม
ครับ คุณครูสมยศนั่นเองนะครับผมอยากจะรู้ครับด้วยความที่เป็นโรงเรียนมัธยมแน่นอนเด็กมีหลากหลายตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6ช่วงอายุเนี่ยแม้จะใกล้เคียงกันแต่ก็มีความแตกต่างสอนยากไหมครับในเรื่องของการสอนให้น้องๆรู้จักผลงานศิลปะแบบนี้ครับ
อ๋อก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็อันดับแรกเลยคือมีความชอบเป็นพื้นฐานนะครับในเมื่อเด็กมีความชอบเป็นพื้นฐานก็สามารถที่จะฝึกได้
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ในการสอนเนี่ยคือเราสอนมาตั้งแต่พื้นฐาน
ครับ
ตั้งแต่ม.1นะครับซึ่งเป็นต้นมาแล้วก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของรูปแบบการสร้างงานมากขึ้นนะครับ
ก็คืออาศัยพื้นฐานกับความชอบน้องๆก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ศิลปะได้
ใช่ ครับ
ค่ะและน้องๆหลายๆคนก็มีการวาดภาพแล้วก็ไปส่งประกวดได้รับรางวัลด้วย
อืม
ค่ะ
ในเรื่องเทคนิคของการที่เราจะนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนี้คุณครูมีเทคนิคอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับส่วนใหญ่ใช้เน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติจริงนะครับปฏิบัติจริงเพราะว่า
ครับ
อย่างเด็กๆเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ฝึกบ่อยๆนะครับฝึกทักษะพวกนี้บ่อยๆมันก็จะทำให้เกิดความชำนาญมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีส่วนไหนที่บกพร่องหรือว่ายังทำไม่ดีพอเงี้ยก็มีการเสริมเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมแนะนำเพิ่มเติม
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อก็จะเห็นได้ว่าต้องอาศัยความชอบเป็นพื้นฐานแต่นอกนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเติมแต่งกันได้ซึ่งอาจารย์ก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องๆที่มีความสนใจนั่นเองนะครับโอ้โฮต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆครับเอาอย่างงี้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันต่อว่าในห้องนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าชมรมมวยไทยของเราโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่า คุณครูที่เป็นผู้ดูแลนักมวยนะคะ
ครับ
ท่านเป็นอดีตทหาร
อา
นะคะแล้วก็เป็นอดีตนักมวย
อ้อ
แล้วก็ขณะปัจจุบันนี้ก็มีตำแหน่งเป็นผู้ตัดสินมวย
ครับ
อาค่ะ
นะคะผู้ตัดสินมวยซึ่งได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยม3สถาบันด้วยกันนะคะ
โอ้โฮ
คือของเวทีมวยลุมพินี
ครับ
ของผู้สื่อข่าวมวยแห่งประเทศไทยและของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านก็เลย รับเอานักมวยซึ่งเป็นเด็กที่ยากจนจากต่างจังหวัดมานะคะ
อืม
หาเงินเลี้ยงครอบครัวด้วยรวมทั้งให้การศึกษาด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งด้านหลังของเรานี้นะคะก็จะเป็นน้องๆกำลังซ้อมมวยอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับทางอาจารย์เลยดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตาม
กว่า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยครับ เอาละครับเจอตัวแล้วครับกับอาจารย์ผู้ฝึกสอนน้องๆนะครับชมรมมวยไทยของโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โฮ น้องๆก็มายืนด้วยนะฮะ
แนะนำตัว
อาจารย์ครับช่วยแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ธนงพุ่มพานิช โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะครับสำนักงานเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งชมรมมวยไทยของโรงเรียนมัธยมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 เป้าหมายของชมรมมวยไทยนะครับก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ส่งเสริม
ครับ
นะครับเรื่องของภูมิปัญญาไทย
อืม
นะครับมวยไทยเนี่ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือเป็นภูมิปัญญาของเราตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราตั้งแต่โบราณแล้ว
ครับ
นะครับเราก็ได้เห็นความสำคัญของมวยไทย
อืม
นะโรงเรียนก็ได้นำซึ่งผมมีความรู้เรื่องมวยไทยพอสมควรในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่ มาอนุรักษ์นะครับและส่งเสริมนะครับไม่ทั้งด้านโดยใช้มวยไทยเป็นสื่อ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านของเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
หรือนักเรียนบางคนที่มีความสามารถในระดับที่ดีขึ้นสูงขึ้นก็สามารถที่จะก้าวเข้าสู่ในการแข่งขันในระดับสมัครเล่นและบางคนก็ไปสู่การเป็นอาชีพนะครับอย่างเช่นศิษย์เก่าของเราที่จบไปแล้วนะครับก็ไปมีประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการแข่งขันในระดับอาชีพ
ครับ
หรือต้องเป็นยุทธศาสตร์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องของสู่ความเป็นเลิศ
อืม
เช่น นายพงศกรสิทธิเดชนะครับหรือใช้ชื่อชกมวยไทยว่าแสงมณีสอเทียนโพเนี่ยนักมวยคนนี้นะครับ
แสงมณีสอเทียนโพ
ก็เคยได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน
ครับ
นะครับเป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินีและราชดำเนิน
อา
นะครับนะและปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นนักมวยที่ คิดว่าค่าตัวแพงที่สุดในเมืองไทย
โอ้โฮ
นะยัง popular อยู่ยังดังอยู่
ครับ <chuckles>
นะครับแล้วต่อไปนี่คือแล้วก็มีนักมวยคนหนึ่งนะครับซึ่งจบไปแล้วเหมือนกันนะครับโกวิทสมานมิตรนะครับนี่ก็เป็นศิษย์ผลผลิตของชมรมเรานะครับก็ตอนนี้คนนี้ก็ยังเป็นแชมเปี้ยน ในรุ่นน้ำหนัก105 ปอนด์ของเวทีช่องเจ็ดสีอยู่
ครับ
นะครับนี่ก็ผลผลิตของเราในมุ่งสู่ความเป็นเลิศ
อืม
นะครับตอนนี้ก็มีรุ่นน้องๆรุ่นใหม่ก็มีรุ่นใหม่เนี่ยอย่างคนเนี้ยบุญอนันต์รัตน์หนองถีเนี่ยนะครับปีที่แล้วได้เข้าทำการแข่งขันนะครับได้รับการคัดเลือกเข้าทำการแข่งขัน Youth มวยไทย World Championship หรือเยาวชนชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับในการแข่งขัน ชนะเลิศได้รับรางวัลเหรียญทองกลับมา
โอ้โฮ
เดี๋ยวรุ่นที่เท่าไหร่นะน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยปีแล้ว
50กิโลครับ
ในรุ่นน้ำหนัก50 กิโลกรัม
อื
นะครับ
ม
ส่วนปีนี้เราได้รับการคัดเลือกอีกหนึ่งคนนะครับก็คือ
ครับ
เด็กชายฤทัยเนี่ย เด็กชายจงรัก เด็กชายจงรักนะครับซึ่งปีนี้ได้รับการคัดเลือกเข้ามาหนึ่งคนนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทน
ครับ
ของโรงเรียน ทีมชาติไทยเยาวชนนะครับเข้าแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน 14-15 ปี
ครับอืมแล้วทางโรงเรียนนะครับท่านอาจารย์ครับทางโรงเรียนเองมีการสนับสนุนน้องๆในการแข่งขันต่างๆอย่างไรบ้างอะครับ
นะครับ ทางโรงเรียนให้การสนับสนุนทุกด้านนะไม่ว่าทางชุมนุมหรือชมรมเราเนี่ยจะร้องขออะไร
ครับ อืม
ทั้งเรื่องของงบประมาณ
ครับ
นะครับเรื่องของเวลาเรียนให้กับเด็กนักเรียน
ครับ
นะครับหรือเรื่องของเนี่ยเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการเรียนหรือแม้กระทั่งเด็กบางคน เรียนจบแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมให้เขาเรียนต่อ
อืม
นะก็คือเข้าสู่โครงการช้างเผือกของระดับที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นของมหาวิทยาลัยเช่นพงศกรเนี่ยได้เรียนของที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ครับ
นะก็ได้รับทุน
จนถึงมหาวิทยาอะไรนะปริญญาเอก
มหาวิทยาลัย
โอ
ได้รับเ
้
เรียนฟรี
รียนได้รับทุนการศึกษาถึงระดับปริญญาเอกถ้าเขาจะเรียนนะครับตอนนี้เขาเรียนอยู่ปี
ครับ
2 แล้วคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
อื
นะครับต่อไปก็รอน้องๆรุ่นนี้ซึ่งเป็นผลผลิตรุ่นใหม่โดยเฉพาะเจ้านี่ตอนนี้
ม ครับ
กำลังเป็นดาวรุ่ง รุ่นใหม่เลย
ดาวรุ่งเลยนะครับ
เป็นแชมป์ภาคใต้3 เส้นตอนนี้มาเรียนอยู่กับเรา
อืม
แนะนำตัวเองนิดนึง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชบฤทธิ์เดชพัฒน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ 14 ปีครับ แข่งขันที่ลุมพินีครับ
อยากจะรู้คนไหนถามได้เลยครับ
ได้เลยครับ จะบอกว่าน้องๆเหล่านี้เป็นผลผลิตนะครับของชมรมมวยไทยนะครับที่โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์แห่งนี้ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับที่ร่วมพูดคุยกับเราครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือทั้งหมดนะของโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะคะ น้องๆเยาวชนคนเก่งที่นี่น่ารักแล้วก็มีความสามารถกันจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าวันนี้ครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้า เราจะยังอยู่ที่นี่กันต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ครับ ดังนั้นเตรียมชมความสนุกสนาน แล้วก็เรื่องราวดีๆจากโรงเรียนแห่งนี้ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 14 นาฬิกา 10 นาทีถึง 15 นาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครโทรทัศน์ของคนกรุงเทพค่ะ
ก่อนจากกันไปครับ ช่องของเราเมืองหลวงของเรา ทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI ช่อง 221 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แชร์มาแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า